อะไรพี่ลูกชิ้น ก็ตอนนี้ราชันมีคติสัญญาข้อที่หนึ่งเรื่องไปอุทยานหลวงเราจะนางไล่ป้อมนางข้าหลวงอัญชลี ไอ้ราชัน
อ้าวเว้ย ย้อนมาทาง
ไม่คิดเลย ว่าการที่มาเป็นทหารของราชบุตรอัญเชิญเนี่ย มันจะยากขนาดนี้นะคุณเชียง
อืมทำทุกอย่างเลย
เออ ทำทุกอย่างเลยก็ นึกถึงคำของพ่อหลวงชาติที่เขาบอกเอาไว้องค์ราชบุตรอยากจะได้อะไรก็ต้องทำใช้อะไรก็ต้องทำเอออดทนหน่อยแล้วกัน
เหนื่อยเนี่ย แล้วมึงไอ้ไอ้เรื่องเหนื่อยเนี่ยกูทนได้ว่ะมันทนได้นะแต่ว่าไอ้เรื่องเงินเดือนนี่มึงได้เท่าไหร่วะ
เงินเดือน
เออ
ได้เก้าพันห้า
ก็ เก้าพันห้า โอ้ยแต่ทำไมกูได้แค่พันห้าเองวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจริงนะเนี่ย
จริงปะเนี่ย ไอ้คุณเชียง
เดือนสองเดือนมาเนี่ยกูพันห้าเนี่ยเก็บได้สามพันเองนะ
มีมีคนรู้ว่าเดว่ามึงอู้งานน่ะ
เออไม่มีแต่กูก็ทำก็มึงเนี่ย
ฮะ
กูก็ทำก็มึงเนี่ย
จริงอ่ะ
เออ
พันห้า
เออ ทำไมได้พันห้าทำไมมันต่างกันจังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณเชียงกูว่านะ ถ้าหน้ามึงอะนะยาวมาอีกสักคืบหนึ่งเนี่ยว่าต้องได้ประมาณสี่พันห้าแน่
ไอ้ วนมาเรื่องแม่กูอีกแล้ว มึงจะเอายังไงกูแน่เนี่ยอันนี้กูเครียดจริงนะเนี่ยกูส่งเงินให้กูเนี่ย
เดี๋ยวถามราชบุตรให้ไหมล่ะ
เออมึงถามให้กูเลย
วิแปดพันเลยนะ
แม่งล้างส้วมกูก็ล้างนะดูดส้วมกูก็ดูด
ดูดซ่วม
กูทำทุกอย่างเลยเนี่ย
ทำยังไงดูดซ่วมอ่ะ
มาแล้วครับ
ใช้หล่อด้วยเหรอ
ไอ้ราชัน
เอาแล้วครับ
ราชบุตร
เข้าใจผิดนะครับ
ราชบุตรเนี่ยค่ะ
จระเข้
เออ งงครับ ราชันงง
ไอ้ราเอ๋ยราชัน มาทำสันดานเจ้าชู้ ทำตัวผิดคิดส่งสูงที่คนเขารู้กระชน เฝ้าถนอมกล่อมเกลี้ยง เราชุบเลี้ยง ทุกมือ ทำตัวเป็นสัตว์บ้าซื่อ มีความดื้อ หลบซ่อน สติก็พร่อง สมองไว ที่แท้ ก็ควายถาวร เฮ้ย จระเข้
องค์ราชบุตร สุดจะซาหรือกินยาผิดซอง
พูดอะไรวะ
หรือโรคหัวใจ ขัดข้องพระจึงได้มองถอดทอน มาหา ว่าปล้ำผู้หญิง
แล้วมันจริงไหมล่ะวะ
มีความจริง ที่ไหน นางข้าหลวงวังใน ไม่มีใคร วิ่งโตน องค์ราชบุตร ไม่หุบปากด่าทุกฉากทุกตอน
มึงได้เงินเดือนเท่าไหร่แน่
มาแบ่งกันบ้างดิ
ไม่เอา
เฮ้ย
กินเต็มที่งานหน้าจะดีเลย
เออองค์ราชบุตร
ไอ้ราชันมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงวะมึงทำผิดกฎข้อที่หนึ่งยังไม่พอมีหนำซ้ำมึงยังไล่ตามมาข้าหลวงอัญชลีมาอีกมึงทำได้ยังไงวะ
อัญชลีไหนวะ
ไม่รู้ มองเลยตึกเลย
เออ
อ้าวมึงไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องมาแก้ตัวมึงทำผิดทำไมมึงไม่ยอมรับผิดวะมึงเป็นลูกผู้ชายไล่ตามผู้หญิงมาแบบนี้ได้ยังไงวะ อ๋อทำไมมึงไม่ต้องมาแก้ตัวโอ้ยไอ้ราชันนี่กูจะบอกให้มึงรู้นะเว้ยเพียงแค่กูเจอมึงครั้งแรกกูก็นึกว่ามึงน่ะเป็นช้างเผือกงาเนียงที่เกิดขึ้นในป่าใหญ่โธ่โธ่เอ้ยที่แท้คนอย่างมึงน่ะมันก็เป็นได้ก็เพียงแค่ไอ้ควายมันนอกนั่นแหละวะ
แต่ว่า
มึงไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น กูจะบอกให้มึงรู้ไว้กูเห็นมึงครั้งแรกกูว่านึกว่ามึงน่ะเป็นเพชรนิลจินดาที่ผู้คนน่ะเข้ามาประดับบนเรือนแหวนแต่ความจริงแล้วมึงรู้หรือเปล่าว่าตัวมึงเองน่ะมันก็มีค่าเป็นได้แค่ก้อนกรวดก้อนทรายให้คนเขาเหยียบย่ำเล่นเท่านั้นแหละวะ มึงไม่ต้องพูด ไอ้ราชันกูอยากจะรู้นะที่กูด่ากูว่ามึงไปเนี่ยมันเข้าสมองมึงบ้างหรือเปล่าวะอ๋อถ้าหากว่ากูมองดูแล้วเนี่ยมันคงจะไม่เข้าสมองมึงเลยมันคงจะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเพราะคนอย่างมึงน่ะมันจะไปรู้ภาษีภาษาอะไรก็เพราะว่าคนอย่างมึงมันไม่มีพ่อแม่สั่งสอน
ฮะ องค์ราชบุตร ว่าถึงพ่อถึงแม่เลยเหรอ
โอ้แม่จ๋า ดูสินะน้องเพชรเขาด่ายังคนรักและดวงแก้วและค่าตัวหนูจะได้ไหมเนี่ย ตายแน่ พูดอะไรออกไปวะ
องค์ราชบุตร มันจะมากไปแล้วนะ
โมโหนี่แรงมาก
ไอ้กุนเชียง มึงนี่ลูกแม่มึงจริงๆเลย
กูเพลินกูนี่
มึงจะมานอนอะไรเนี่ยเขาจะด่ากูเนี่ยมึงไม่ได้ยินเหรอ
โอ้โหนี่ไม่รู้ไหมเรา
ได้ยิน
พูดผิดนะ
แล้วด่าพ่อด่าแม่เลยมั้ง
บอก
อ๋อ ใช่สิ ไอ้ราชันเนี่ยมันเป็นไม่ได้หรอก ช้างเผือกงาเนียมในป่าเขา มันเป็นได้ ก็แค่ไอ้ควายบ้านนอกเท่านั้นแหละ แต่ว่าไอ้ควายบ้านนอกตัวนี้เนี่ยนะ มันยังซื่อสัตย์ต่อเจ้าของของมัน เจ้าของของมันนั่นแหละ ที่รู้จักคุณค่า เมื่อยามดีก็ใช้ เมื่อยามป่วยไข้ก็ไม่รักษา แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ อ๋อ ใช่สิ ไปไหน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวมาไล่หนูออกเร็วเร็ว
เออ
ขอบคุณค่ะพี่สาว
ถ้าไล่มึงออกชื่อคณะจะเป็นยังไงวะเนี่ย
ไปดิ
ศรรามน้องเต๋า
มีนามสกุลต่อไหม
อเนกลาภไง
อ๋อ
เหมาะดีศรรามน้องเต๋า
อ๋อไม่ดังหรอก
ไล่ออกไปตั้งคณะกับผัวไปเถอะ
ทะเลาะกันทีก็ไม่ต้องเล่นหรอก อ๋อใช่สิ ไอ้ราชันมันเป็นไม่ได้หรอกเพชรนิลจินดาที่มีค่ามันเป็นได้ก็แค่ไอ้ก้อนกรวดก้อนทรายที่คนก็เหยียบย่ำเล่นได้เท่านั้นแหละ แต่ว่าไอ้ก้อนกรวดก้อนทรายเม็ดนี้เนี่ยนะถ้าอยู่กับคนที่เขารู้จักคุณค่าเขายังนำมารวบรวมปฏิสังขรณ์สร้างวัดวาอารามให้สวยงามสร้างบ้านเรือนให้อยู่อาศัย แต่มันจะมีประโยชน์อะไรเล่า ก็ในเมื่อไอ้ก้อนกรวดก้อนทรายเม็ดนี้เนี่ยนะ มาตกอยู่ในมือของวานอน
วานอน วานอน วานอนหมายความว่าอะไรอะลิงนะคะลิง ลิงมึงว่าใคร ฮะ มึงว่าใคร ไอ้แบงค์มึงว่าใคร ฮะ
ทำไม
มึงมึงว่าใครฮะมึงว่าใครมึงมึงว่าใครมึงว่าใครไม่ลิง
ทำไม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วเสียหายหมดแล้วเสียหายหมด
เรื่องเลย
อีด้วย
ทำไม
ว่าใครเป็นลิงวะ
ไม่คุ้นมือใช่ไหมล่ะ
ปากดี
ก็ว่าราชบุตรไง ทำไมฮะ
ว่าเป็นลิง
ว่าไม่ได้เหรอฮะโถ่ ยิง
อ๋อ โทษโทษ โทษโทษ นี่ก็บ้าจี้
เฮ้ยมึงว่ากูเป็นลิงได้ไงวะ
ทำไม
มึงว่ามึงว่า
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
มึงว่า มึงว่ากูเป็นลิงเหรอ มึงว่ากูเหรอมึงว่ากูมึงว่ากูเหรอฮะมึงว่ากูเหรอ
มึงได้เงินเดือนเท่าไหร่แน่ ทำไมรับเยอะจังล่ะ
สงสัยเงินเดือนขึ้นแล้วอ่ะ
เออขึ้นไปหมื่นห้าแล้วใหม่กูว่า
เอาบ้างไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะกินสามพันดีกว่า
องค์ราชบุตร ขอถามคำหนึ่งเถอะ รู้จักห่านไกลน้ำไหม
ไม่รู้จักเว้ย
ถ้าไม่รู้จักก็ดี จะได้บอกให้รู้ เพื่อเป็นทานสติปัญญาของคนบางคน ห่านไกลน้ำมันก็หมายความว่ามีหาดอยู่ฝูงหนึ่งหาดทุกตัวเนี่ยเขาลงไปเล่นน้ำลงไปว่ายน้ำกันหมดแล้ว แต่มีอยู่ตัวเดียว ที่มันไม่ลงไปว่ายน้ำเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรวะ
ก็เพราะว่ามันคิดว่ามันเนี่ยมีขนที่สะอาดเงางาม แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยตัวของมันเนี่ย เหม็นและสกปรกที่สุดเลย
มึงหมายถึงใครเนี่ยมึงว่าใคร ฮะ
พระ
ทำไม
ฮะมึงมึงอยากมีเรื่องเหรอฮะมึงมึงอยากมีเรื่องเหรอฮะมึงมึงว่าใคร มึงว่าใครฮะไอ้แบงค์
อ๋อใช่ใช่
มาดิ เออหลงทิศไง
มึงว่าฮะมึงว่าใครทำไมมึงมีกล้ามคิดว่ากูจะกลัวเหรอ ทำไม ฮะ ว่าใคร ว่าใคร
ไอ้เห็น เล่นเล่นโยคะผ้า
ทำไม
ทำไมอ่ะ
กูเห็นแล้วกูขำ
กูยืดเส้นยืดสายเปล่ามึงจะทำไมฮะ
รูปร่างเหมือนไม่รู้ไปยืนอะไรข้างบนนั้น จะเป็นภาระเขา
มึงว่ามึงว่ากูเหรอ
อุ้ยอะไรนักหนาเนี่ย
มึงมึงว่ากูอ่ะ มึงว่า
เล่นแรงจังเลยเว้ย ตบเอาตบเอา
มึงว่ากูทำไมอ่ะ
นี่น้องนี่ไม่ใช่ผัวนะเนี่ยมาตบเอาตบเอาเนี่ย เออตบจริงจัง ไม่เล่นแล้วใครจะเล่นก็เล่นไปเลย
อ้าว เจ๊งเลย
กูก็ไม่เล่นแล้ว
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เล่นแล้ว
ยังไงเรา เล่นดิ
กูไม่เล่นกูเจ็บ
เจ็บนิดเจ็บหน่อยคนดูเขาจะได้สงสาร
ไม่ใช่กูไม่รู้หรอก
รู้ว่ามันก็เจ็บมาแหละ
ไปไปเล่นเองเลยไปไปเป็นพระเอกแทนเลยไปไป
เอา
จะได้จบจบไปไม่เล่นแล้วบอกไม่เล่นก็ไม่เล่นเลย
อยู่ๆไม่เล่นมึงก็ไม่เล่นอย่างเงี้ย และเรื่องมันก็ค้างอย่างเงี้ยคนดูอุตส่าห์ซื้อเก้าอี้เก้าอี้มาดูมึงก็เล่นให้ คุ้มๆหน่อยดีวะ หนักนิดเบาหน่อยก็ไปขอพ่อข้างหลังไปว่าข้างหลังนู่นมาข้างหน้าเวทีแล้วเดือดร้อนกูเนี่ย
ไม่รู้ ไปเป็นพระเอกเลยไป
กูรู้
ต้องมาพูดว่ะ
กูรู้กูเป็นได้แต่ทีนี้ ในคนดูเขาจะยอมรับหรือเปล่าเท่านั้นเอง มันไม่ใช่ยากเย็นอะไรนักหนาหรอกเราก็มีวิชามาบ้าง ยืนทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูเป็นน้ำเพชร
เออเสร็จเลยถ้ามึงกับกูตั้งคณะด้วยกันเนี่ยก็
ทำไม
พับป้ายคณะเก็บเลย ขายไปเลยป้ายคณะ
โอ้กูเป็นน้ำเพชรเอง
เหรอ
เออ
ท่าทางจะไม่มีงาน อ่ะเล่นก็เล่น แล้วดูด้วยมืออาชีพอาชีพเขาเล่นกันยังไงอ่ะ คนดูจะได้สงสารมั่งเออโดนตบนิดตบหน่อย โอ้ราชบุตร
ไม่เอามึงเข้าใจผิดปะเนี่ยกูเป็นเจ้านะเนี่ย
เป็นช่วงหน้ามืดไงทำอะไรโดยไม่รู้ตัว
เอ้าไม่กูเป็นเจ้า งี้ก็ได้
อย่านอกเรื่องคุยดีนะ ราชบุตรอะไร ได้นี่กัน เฮ้รู้จักห่านไกลน้ำไหม
ไม่รู้ไหม
ไม่รู้เหรอ
อะไร อะไรเนี่ย
ครับผม อะไรนะฮะ อ๋ออะไรนะ เล่นให้บินได้ เล่นเดี๋ยวก่อนคุยเรื่องให้บินได้ก่อน อ๋อนกกระทา
ต้องมา
อ๋อเล่นให้บินได้โอเคโอเค ขอบคุณมากครับคุณพี่ ขอให้พรุ่งนี้ขายหมดเลย นะ
นี่ พระเอกนางเอกคู่ขวัญด้วย
หืม
นกกระทา
ขวัญหาย พระเอกกับนางเอกนกกระทา พบกันแล้วแม่จ๋า เน่ หัวจะบุตร ถามจริงนะรู้จักห่านไกลน้ำไหม
ไม่รู้เว้ย
ไม่รู้จะบอกเอาไว้ให้ว่าห่านไกลน้ำมันเป็นยังไงห่านไกลน้ำมันจะมีห่านอยู่ฝูงหนึ่งนะมันลงไปเล่นน้ำกันทุกตัวลงไปเล่นน้ำหมดแต่มันมีบนบกอยู่ตัวเดียวนะที่ไม่ลงไปเล่นน้ำเพราะมันคิดว่าตัวมันขาวตัวมันสะอาดตัวมันน่ะ เพราะ